สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อกี้นี้เองนะครับ ก็ได้มีลูกค้านะครับ ผมจาก อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ผมได้โทรมาสั่งซื้อ ชุดหางนะครับ ชุดหาง PEM 1408 พัดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะครับ เครื่องลูกค้าจะเป็น155นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถอดเครื่องออกนะครับ เครื่องที่ติดมากับตัวหางจะเป็น ZT 140 พัดนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเฉพาะหางนะครับ เราก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ
ตัวนี้แล้ว
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หาง PEM 1408 พัดนะครับ รับประกัน3 ปีเต็มนะครับผม วงล้อ 28 นิ้วนะครับ วงล้อ 28 นิ้วมีเล็บล้อมาให้ด้วยนะครับ เอ้ยมีวงเล็บไอ้สายเหล็กรัดล้อมาให้ด้วยนะครับแถมมาให้ด้วย
ก่อนมันบ่มี
เล็บล้อ 3 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็มีโรตารี่ปั่นด้วยนะครับ
โอ้ประกอบใส่หาง
นี่ครับ ชุดโรตารี่ปั่น โอ้ ชุดโรตารี่ปั่นก็ขนาด กว้าง
หางมีบ่เลย
1 เมตรนะครับ
ตัวนี้เอาเขียนตัวนี้
ถ้าตัวติดมากับตัวชุดโรตารี่นี้จะเป็น
นั่น
80 เซนนะครับ แต่ว่ามันสามารถต่อเพิ่มได้อีก 20 เซนนะครับ เป็น 1 เมตรพอดีครับ ชุดโรตารี่นะครับ แล้วก็จะมีชุดผานนะครับ ชุดโครงผานให้ด้วยครับ ผานก็จะเป็นผาน2นะครับ แบบว่าไม่มีใบแบบไม่มีใบขี้เมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ล้อนี่ ล้อจะเป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง แบบมียางในด้วยครับ เติมลมได้ด้วยครับ จุกเติมลมก็มีนะครับ นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ จุกเติมลมนะด้านใน ตัวตรงนี้ก็ทำมาใหม่นะครับ ตัวที่เหยียบนะครับ ก็ จะทำขึ้นมาใหม่เป็นปรับปรุงมาใหม่นะครับ เป็นมีเหล็ก มีชุด เป็นยางพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมี ที่กันเหนียวนะครับ ตุ่มๆไว้ให้เหยียบกันเหนียวนะครับ ถ้าตัวเดิมจะเป็นแค่พลาสติกเฉยๆครับ ตัวเดิมล้อก็เป็นพลาสติก แต่ว่าตัวนี้จะเป็นยางแล้วครับ ยางขึ้นมาใหม่ ส่วนเบาะนั่งก็สามารถปรับได้นะครับ เบาะนั่งนี่สามารถเลื่อนปรับได้นะครับนี่ ขันน็อต2ตัวนะครับเลื่อนปรับได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ปรับสูงต่ำนะครับหมุนปรับสูงต่ำได้ครับ ความสูงต่ำ ขนาดหางนะครับปรับสูงต่ำได้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเกียร์นะครับ สำหรับ อันนี้เป็นเบรกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ว่าง ตรงนี้ก็เดินหน้านะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นคันเร่งนะครับคันเร่ง ไว้เร่งเครื่องนะครับ ส่วนเกียร์ก็จะเข้าตรงกลางนะครับ เข้าตรงกลาง ตัวนี้ก็เป็นทั้งหมด4เกียร์นะครับ4เกียร์3เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับ สายพานก็จะให้เป็น3เส้นนะครับเนี่ยแถมมา3เส้นนะครับ ของสยามคูโบต้านะครับสายพาน ขนาดร่อง B 78นะครับ B 78นะครับผม มูเล่ก็3ร่องนะครับ มูเล่ก็3ร่องนะครับผม ลูกค้ามีหางลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะครับ140นะครับ เครื่องลูกค้า ใส่ได้ตั้งแต่140ขึ้นไปนะครับ140 155 180ก็ได้นะครับ PM เดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับเดี๋ยวเอารถขึ้นมาขึ้นนะครับผม นี่ครับ พอดีของเพิ่งมาลงของเพิ่งเข้ามานะครับ มีเครื่องเข้ามาใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวส่งลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่มีให้ก็จะเป็นตัวติดมาก็เป็นโรตารี่นะครับชุดโรตารี่ปั่นแล้วก็มีชุด ผานนะครับผาน2นะครับผม ของเขาเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถสักครู่ครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 0811206955 นะครับ นี่ครับหน้าร้านวันนี้เต็มเลยครับ ของเพิ่งมาเข้ามาใหม่ครับ ของเข้ามาใหม่เป็น ยันมานะครับ ของเข้าใหม่เป็นยันมา150 NL นะครับ เข้ามาทั้งหมด3เครื่องนะครับผม150 NL นะครับ เข้ามาทั้งหมด3เครื่องครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ